สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการชำระเงินด้วยระบบพร้อมเพย์ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ หลังจากที่เราได้กดเลือกสั่งซื้อสินค้าแล้ว ระบบจะพาทุกท่านมาสู่หน้าการชำระเงินของ ทู ซี ทู พี ให้เรากดเลือกไปที่ Pay with Thai คิว อาร์ ระบบจะแสดง คิว อาร์ ขึ้นมาเพื่อให้เรานำไปสแกนจ่ายเงินนะครับ ซึ่งสามารถใช้มือถือเครื่องอื่นๆ เพื่อสแกน คิว อาร์ นี้ได้ หรือใช้มือถือของตัวเองก็ได้เช่นกันครับ ซึ่งผมจะใช้มือถือของตัวเองในการชำระเงิน ค่าสินค้าและบริการในครั้งนี้ โดยให้กด Capture เพื่อบันทึก คิว อาร์ Code นี้ไว้ในเครื่องนะครับ ต่อมากดเปิดแอปพลิเคชันธนาคารขึ้นมาครับ กดไปที่คำว่าสแกน กดเลือกรูปภาพ เลือกรูปภาพที่บันทึกหน้าจอไว้นะครับ เลือกรูปภาพที่บันทึกหน้าจอไว้ จากนั้นให้กดเครื่องหมายถูก กดต่อไป กดต่อไปอีกครั้งนะครับ จากนั้นให้กดยืนยัน จะพบข้อความการจ่ายบิลสำเร็จ ให้กดสลับจากแอปธนาคารมาที่แอปของมูมอ จะเข้าสู่หน้าหลัก ให้กดไปที่บัญชีครับ ให้กดไปที่ต้องชำระ กดเลือกทั้งหมด และจะพบรายการสินค้าที่เราเลือกซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขึ้นว่าชำระเงินแล้ว ก็จะจบขั้นตอนการชำระเงินด้วยระบบพร้อมเพย์แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ